เห็นชัดเจนป่ะเธอ เห็นป่ะ อันนี้คือจะประมาณนี้ต่ำประมาณนี้เลยให้ลูกค้า การันตีนะคะ นอกจากมือแม่ค้าเมา มือเงียบๆแต่ว่ากับได้ขายเบิดมือคือเก่า
หน้าร้าน
หน้าร้านกลับบ้านตลอดไม่ได้มีอาจจะแบบไม่มีที่ไม่แบบคนบนมานาง แต่ว่ากลับบ้านเนี่ย
พวกไอ้วันนี้
ทั้งวัน
มันหยุดไงมันจะไม่มีพวกไอ้พี่ๆราชการเนาะแล้วก็น้องนักเรียน
เพราะลูกค้าลำเพิงจะเป็นครู เป็นนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องไปนะคะสวัสดีวันหยุดนะคะวันนี้วันอาทิตย์พี่น้องจ้าเปิดร้านคือเก่าน้ำผึ้งเป็นร้านเฉพาะฝากถึงลูกค้านะคะน้ำผึ้งเป็นร้านทุกวันเสาร์นะคะว่าต้องเตรียมของเตรียม ทุกอย่างเลย เมื่อนี้ได้กินข้าวพี่น้องคะวันนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านนะคะเมื่อกี้ลูกค้ามามื้อเช้าน้ำมื้อเช้ากินไป500พี่น้องกับไก่กับหยังมื้อนี้400เราทะเลนะคะอันนี้น้ำผึ้งตำกินเองแล้วมันก็เลยได้แบบพิเศษปกติก็ ไม่ต่างจากนี้นะ พอใส่ซ้ำกันกับที่200อันนี้คือ200 บาทนะคะกินอยู่ร้านนะคะทุกคนค่ะคือน้ำผึ้งให้ประมาณนี้ อันนี้เป็นเหลาทะเลปูมากก็จะแบบคัดเอง แล้วก็จะไซส์ติ่งหลิงจะสีเนาะขออนุญาตจิบก่อนนะคะขออนุญาตจิบแบบเล็กๆ สำหรับลูกค้าสั่งแต่อันนี้ มันอร่อย นี่หาได้เป็นตำแซ่บพี่น้อง แล้วก็ได้เมนูหมกป่าอีแม่เพิ่นไปลงป่าเมื่อวานมาสิไปถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งบ่ได้ไปซ้ำ หมกปลาซิว
เป็นสี
ฮะ
เป็นสี
โตบันเดือง
มาลง
ไปกินข้าวพี่น้องครับเตรียมของไว้ขายมื้ออื่นน้ำเดี๋ยวตอนนี้สิไปฝากผมเอาบักหุ่งมาหรือยัง เดี๋ยวพี่จะปอกฝักไว้มื้ออื่นพนักงานกับได้เฮ็ดซอยกับย้ำแรงกับเก็บร้านไงวันนี้น่ะ จังสิได้ มื้ออื่นเขาร้านคือพร้อมเปิดเลยพี่น้องครับฟักแล้วก็แช่ของยังไว้ อันนี้ก็ขายดีมากเป็นเหลาทะเล150 บาทพี่น้องได้กินหมดทุกอย่าง มองอื่น300กว่า500ก็มี เปรี้ยวหวาน กุ้งพี่น้อง มันจริงอยากจะตัว พนักงานจิดา ให้นั่งให้เก็บตังค์อย่างข้าง ไม่ได้สั่งน้ำไหม ได้สั่งน้ำไหมวันนี้น่ะ โอเค อุดหนุนกันพี่น้องร่างค่ะอุดหนุน นางก็ได้ขายเพราะน้องเพิ่งตำเผ็ดไง ด้านน้ำก็ได้ขายดี เขาพูดนะว่าเพื่อผัวพี่น้อง แล้วตำหนึ่งจะมี ปูม้า หอยแครงกุ้งสดกับปลาหมึก
กล่องแบบ
ปลาหมึกเนี่ยแล้วแต่มือ ถ้าอันนึงเหมือนอาจจะใส่เป็นหนวด หมึก เรื่องนี้มาให้แต่ว่าขาดบ่ได้พี่น้อง เขาเหนื่อย เห็นปะ เห็นชัดเจนปะเธอ เห็นปะ อันนี้คือจะประมาณนี้ต่ำประมาณนี้เลยให้ลูกค้า การันตีนะคะ นอกจากมือแม่ค้าเมา มือหนึ่งเงียบๆแต่ว่ากับได้ขายเบิดมือคือเก่า
หน้าร้าน
หน้าร้านกลับบ้านตลอดไม่ได้มีอะไรแบบไม่มีที่ไม่แบบคนบนมานั่ง แต่ว่ากลับบ้านเนี่ย
พวกไอ้วันนี้
ทั้งวัน
มันหยุดไงมันจะไม่มีพวกไอ้พี่ๆราชการเนาะแล้วก็น้องนักเรียน
เพราะลูกค้าลำเพิงจะเป็นครู เป็นนักเรียนทุกคน
ก็ไม่ได้มากันเนาะ
คุณหมอ มันจะมาหยุดปกติมาแบบสั่งไปกินอะไรเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าหยุดบ่มี คนป่วยเขาอย่างกับสั่งไปส่งลงในโรงพยาบาลเราก็ไปส่ง เดี๋ยวจะเฮ็ด เบอร์ล้านไปให้พี่น้องครับคนอยากโทษสั่ง อันนี้คือเอาเบอร์ส่วนตัวไปนี่บ่มีเวลาจับโทรศัพท์ เดี๋ยวหน่อยมันก็ประกาศรับ
เดี๋ยวพนักงานถือไปเนาะ โทรศัพท์ร้านเนาะ
ตั้งเวลาให้พนักงานถือ
ตั้งไว้เขียนไว้
เขาหาแบบแล้วหอยไป
เพื่อได้ยินกับรับนะ
มันเขามาอีกับปูขนาดพี่น้องชอบกินปูมานะ อร่อยมาก กินไก่โพดบอ เห็นไหม ดูพอดีไหม พี่น้องได้เบิ้ง ข้าวปุ้นนี่วันต่อวันข้าวปุ้นเก้าจะบ่ต่ำ มันจะยังไง ส้มผักนี่คือกันส้มผักสุกไม่ได้ บักตัวต้องกรอบ ถ้าบอกกรอบบอกมาต่ำเพราะมันบ่แซ่บ ฮัลโหล เอามาเลยอันนึง เออโอเค เตรียมหมดหน่อย คนขอออมสิน บันทึกไปแล้ว ให้ลองให้มองไปมุ่งไปซื้อของพี่น้องพร้อมขายพรุ่งนี้ มักไว้มื้ออื่นก็คือได้ถอดขายเลย มื้อลูกค้าจะหลาย นักเรียนชอบมากิน เผ็ดเผ็ดนัวของผึ้งต่ำ430ป่ะ ใช่หมดเท่าไหร่นะมันส่งมาเท่าไหร่
ไม่ได้บอก
เท่าไหร่นะป้าสิ บางคนก็จะมาขายได้หลายๆเนาะป้าสัน ทุกอย่างวัตถุดิบอะราคาแพงมากทุกคน ก็จะบอกเลย บางคนตีเป็นโนละ40 บาท โนละ30 บาท กระสอบละ300 กว่าบาทได้หน่อยนึง ไก่2-3 กิโลเลยก็ได้50 บาท ค่าน้ำหมอกน้ำมัน มันพืชแพงมาก แต่ว่าของดีคือ ลูกค้ากับบตีเลย ลูกค้าจะมาแบบบางคนเขาจะหูไงปะ ช่วงเช้าช่วงเที่ยงลูกค้าจะเยอะเขาจะเรียกว่า3 โมง 4 โมงเสีย อร่อยมาก เอามาใส่อย่างเธอ พักลองจับจับจับ ไส้บัวเนี่ยซื้อน้ำไทยบ้าน น้อง เพื่อนเอามาขายกับอุดหนุน เขาถือพัดลมเย็นจ่วยๆอยู่ หมกปลาอีแม่แซ่บแห้ง ถ้าจะหมกมาขายกับที่ตัวแล้วเราจะเอามาส่งอยู่บ้านพี่ หมกเป็นเยอะแต่ว่าหมกบ่แซ่บซ้ำแม่ ได้หลายๆเด้อ250บาท ปูมาก นะความหวานฉ่ำ เผ็ดด้วยแหละเนาะ ตำกินเองไม่นั่งถึง เบิ่งหอย หอยใหญ่แล้วจ้า เมื่อวันกันเลยเนาะ หวานหวาน
พี่ส้มก็มาแล้ว เดี๋ยวพี่ส้มก็มาแล้ว
จ้ำปลาแดกเบ๊ะๆ บ่มีเวลา แกงนั่นแกงนี่นอกจากตำเบิดมื้อ ลูกค้าบ่หุ่มเด้ แต่ว่าบ่ได้นั่ง มีมาเรื่อยๆ เขาซาอยู่ตลาด ส้มตำกระเทยแซ่บๆ ครับว่า เขาจ้ำแบบ โอ้ ข้าวเหนียว น้ำมันปูน แล้วค่อยมากระดองปูค่อยมักๆ พี่น้อง ล้างเกลือ ล้างหั่น ล้างน้ำสะอาด แช่เกลือไว้ มันจะได้ไม่คาว มันสิบ่คาว ลูกค้าจะมากินหลาย แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัด มีโอกาสจะมาหาพี่น้องหรือเปล่า คันกิจการไปได้สวยสิไปขายอยู่แต่ละจังหวัดเลย เขาจะหาผัวไว้ทุกจังหวัด ตำคิ้วแตก มาแม่ก่อนมากินตำเนี่ย อุ้ย ยังล่ะ เมื่อวันนั้นมาซื้อตำปูมา เมื่อนี้ มาซื้อเวลาเดิมเลยนะครับมันจะมีผู้หญิงผู้ชาย สองคนมากินเขาอยู่ร้านมากินเกือบทุกวันเลยนะ จะไปสั่งไก่แปลว่าสองชุดสิสั่งตำปูปลาร้าตำ แล้วมากินตลอดได้พี่น้อง พอก็สังเกตเรากินแบบน่ากินแต่แซ่บแต่แซ่บคือแบบว่า มากินข้าวติ๊บข้าวนี่10 บาท กระติบ10ติ๊บละ10 บาทข้าวน่ะ ไก่ตอนละ15 4 ตอน 50ว่าก็เลยแบบว่า มีตัวเลือก แต่ถ้ามีกับเขาให้เพื่อเลือกหลายๆข้างหน้านี่ให้จะได้หลายพี่น้องแต่ว่าไม่มีเวลาเหตุ เดี๋ยวเราพี่สาวเคลียร์ออเดอร์อันกระติบข้าวเสร็จก่อน เจอแน่นอน ครบวงจร ช่วงค่ำๆเนี่ยเดี๋ยวลูกค้ากลับมาฮะมาอีหลี
มาแล้วพอดีละเวลาครบแล้ว
มีแค่ตำนะคะ คะ ยังไม่มีค่ะมีแต่ตำ
ถ้าจะกินยำทุกคน ก็จะต้องเพิ่มอะไร
อยากกินยำ ยำก็เครื่องเดียวกันกับตำนั่นแหละ แม่กับว่าใส่ต้นหอมใหญ่อ่ะ หอมแดงอ่ะหอมแขก
บางคนตำมันนัวไปไง <laughs> ไปกินยำ
ตั้งไงเขายำออกหวานนิด
ตำจะกลมกล่อมไปหน่อย
ๆน่าจะมียำด้วยนะที่จริงยำกับตำเครื่องเดียวกันเลยทุกคน ไม่ได้ต่างกันจ้าน้อยเลย ลูกค้ามากินก็มากินแต่ตำ เพราะร้านยำมันมีเยอะอยู่นะคะน้องเหมือนก็เลยคล้ายเป็นตำเนี่ยแหละ แซ่บพี่น้อง เพราะปกติอยู่บ้านจะซื้อแต่ตำพี่แน่น อร่อย เนื้อหน้าหวานเนี่ยอร่อยมาก
ยืนหนึ่ง
จะมีลำหนึ่งก็ยืนเลย
เราต้องกินบ่อยๆอ่ะ
ขนาด เราถ้าเป็นคนแบบตำส้มตำเปิดร้านเหมือนกันนะ แต่ร้านเราแซ่บ แต่ว่ารสกับบ่ไก่แต่น้องเพิง นะบ่ไก่จากเพิ่นคล้ายๆกันเพราะว่า แล้วมึงมากินรสนั้น
พี่เนยเป็นต้นแบบ
ชอบกินรสนั้นอยู่แล้วปกติเนี่ยมาเจอมีร้านเดียวที่ตำแบบแถวเนี่ย มีร้านพี่แน่นร้านเดียว ก็เลย กินทุกมื้อ
มันก็กินมาแต่บุญเนาะแต่เขาอยู่ห้อง
ตั้งแต่ลูกค้าแกยังไม่มี
แต่เขาอยู่ห้องกันไทยแลนด์เฮ็ดเงินล่ะ
บัดที่นี่ ที่มาเปิดเนี่ยมันอย่างนี้พี่แน่เรามาปิดร้านเพราะเราเมา โอ้ยหาต่ำเลย
สรุปซึ่งล่มแข็งนะ
แล้วปีหลายไปเที่ยวดูก็เลยเปิดแข่งไปเลยนะคะ คนละอำเภอพี่น้อง แต่กลับไปก็ต้องไปกินอย่างไม่เนียนอยู่ดี มันขาดบ่ได้
ตอนดีไซน์
น้ำหนักมันก็อร่อยมาก เอ้ยเอานี้ด้วยติ๊บเขาเลย นั่งเฝ้าลูกค้าพร้อมกันตั้งแต่ก็เลยแล้วยอดปีละแล้วก็ของใกล้จะหมดแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ไม่ใช่เพิ่งขอลาไปก่อนพี่น้องค่ะแล้ว เตรียมของไว้ขายมืออื่น พับหงบังเฮไว้เด้อ ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Fan page ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ